ถามนี่ตัว
เฮ็ดหยังฮะ
โอ้ย เปิดหัวเชื้อเห็ดพี่น้อง เห็ดกระด้าง
เห็ดบดบ่
โอ้ ว่ามันแก่เพิ่นเห็ดกระด้างคือเก่าพี่น้อง เราจะมาเปิดหัวเชื้อเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นไปพร้อมๆ กันนะ ว่าจะได้กินบ่ ว่ามันจะออกบ่ ใครมีวิธีก็แนะนำเข้ามาเด้อครับ คอมเมนต์เข้ามา ฝากไปถึงร้านหน่อย มันบอกให้คอดอันนี้ออก เพิ่นว่า ออกให้หมด คอดออกแล้ว ยังบ่เอาให้เราแล้วพี่น้อง 10 ก้อน สั่งมา 10 ก้อนพี่น้อง มาทดลองเบิ่ง ถ้ามันดีก็เดี๋ยวจะซื้อใหม่ ถ้ามันบ่ดีก็ซื้อใหม่คือกัน ใครมีวิธีก็คอมเมนต์เข้ามาด้วยพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง เอาที่ปิดฝามันออกใกล้สิแล้วแล้ว มี 10 ก้อนพี่น้อง ลุ้นนำกันเด้อพี่น้องนะ แล้วถ้ามันออกคลิปต่อไปแล้วจะถ่ายตอนเก็บไปแกงพี่น้อง แกงแซ่บๆ นะพี่น้องนะ ถ้ามันออก ก็ได้มีวิธีใหม่ก็อย่าลืมนะพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามา เบิ่งการคอดเนาะ ใกล้ๆ เลย คอดแบบนี้บ่พี่น้อง นี่ จะมีเม็ดตรงนี้ ตามคู่มือเพิ่นบอกให้คอดเอาเม็ดนี้ออก แต่ถ้าผู้ใดมีความรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาพี่น้อง อยากรู้คือกันแหละ ครั้งแรก ครั้งแรก เนี่ย เรียบร้อยพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ก้อนพอดี นี่เราก็มาแกะนี่ใช่ไหม แกะเอาอันนี้ออก ไม่รู้จะถูกวิธีหรือไม่ถูกนะ ไม่รู้ ใส่เข้าไปหนึ่ง ต้องไปแบะถุงอยู่บ่ หรือว่าไม่ต้อง โอ้ สอง สาม สี่ ห้า อาชีพใหม่พี่น้อง อาชีพใหม่ อาชีพใหม่ ปลูกเห็ดกินเอง 10 ก้อนเรียบร้อยพี่น้อง มาลุ้นไปพร้อมๆ กันเด้อครับ นี่มีวิธีอะไรกันแนะนำเข้ามา พี่น้อง ถ่ายรูปให้หน่อย น้ำยังไม่ต้องรดไม่ใช่เหรอ เพราะเชื้อเห็ดมันยังติดถุงอยู่ นี่ครับ เอามาแบกถุงด้วยพี่น้องวันนี้ แบกถุง ลุ้นไปพร้อมกันนะพี่น้องครับ ใส่ถุงนะครับ เอาผ้าปิดอย่างเนี้ย มาพี่น้องลุ้นไปพร้อมกันเด้อ ติดตามคลิปต่อไปพี่น้อง ว่ามันจะได้เก็บดอกหรือไม่ได้เก็บ เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้กันเด้อครับผม เรียบร้อย ไปพี่น้อง ลุ้นตอนต่อไป